วันนี้มาปั๊บผมรีวิวปุ๊บเลยนะครับท่านได้สิทธิ์ท่านขับรถกลับบ้านโดยใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวบัตรประชาชนใบเดียวมีใบ cer ให้ทุกคันอยู่แล้วมีใบ
ใช่ค่ะ
cer ให้ทุกคันอยู่แล้วขับหรือไม่คุ้นเลยเพราะอะไรเกียร์หายอ๋อเขาแค่กดแค่
ใช่ค่ะ
D มีใครสะกดรอยตามไหมอ๋อมีนี่ว่าที่สำคัญนะไม่มีใครให้ดอกเบี้ยถูกกว่าตั้มแน่นอน
คนขับจะมอง <chuckles> อา <chuckles> โอ้โฮ
HYUNDAI Staria 2.2 S นะครับเป็นดีเซลนะปี
ใช่ค่ะ
2021 จบ 2022 วันนี้มาปั๊บผมรีวิวปุ๊บเลยนะครับนะมาแล้วป้ายแดงขายอยู่
ค่ะ
1,729,000 บาท
นี่
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารถบ้านพลอยขวัญขายเท่าไหร่
รุ่น S เนี่ยก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะคะพร้อมไฟ
ครับ
Daylight นะแบบ LED โอเค
คลิปนี้ผมจะไม่แบบเปิดเลยนะเพราะว่าผมมีใบ
เออ
cer ให้ทุกคันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ผมรับประกันด้วยเกียรติของผมเลยว่ารถผมทุกคันเล่นรถสวยทุกคันป่ะเดี๋ยวไปดู
ใช่คือเราไม่ต้องเปิดโครงสร้างให้ดู แต่เรามีใบ certificate รับประกันให้
จริงๆเปิดได้นะเปิดให้ดูได้แต่บางที
ใช่
FC บอกมาพี่ผมเชื่อใจพี่พี่ลุยเลยมาพร้อมแม็ก17นะครับยางปี
อะ ค่ะ
2024 แล้วนะทั้ง4ล้อเลย
ความกว้างความยาวของตัวรถนะ ขนาดของตัวรถก็คือความกว้างประมาณ 2 เมตรนะคะเนี่ย ความยาวของเขา
เมตร 2 เมตรเหมือนกัน
5 เมตรค่ะพี่ตั้มค่ะ
อ๋อ
ความสูงค่ะ
ความสูง2 เมตรแน
อันนี้ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเข้าห้างไม่ได้นะคะนี่เหมือนเราเล่นทายคำกันเลยเนาะระบบเข้าแบบ
่โอเค ผมเช่นเดิมครับ
keyless
มีเหมือนเดิมครับผมเห็นไหม
ค่ะ
ปุ่มตรงนี้นะครับ
มันเป็นรถตู้ MPV ที่แบบมีบานกระจกใหญ่มาก ก็คือให้ความโปร่งโล่งประตูสไลด์ทั้งสองฝั่งค่ะเขามีระบบเตือนด้วยนะ
ใช่ เป็นประตูสไลด์
สมมติเวลาคนผู้โดยสารจะลงออกจากรถนะ
ครับ
แล้วเกิดมีรถวิ่งผ่านมาเนี่ยจะมีระบบเตือนนะคะด้านข้างนะสำหรับคนที่จะลง
ครับ เราดูทุกครั้งเราต้องดูแผ่นเพจนะแผ่นเพจเป็นโมเดลปีผลิตของเขานะครับผมรางนะครับก็เปิดปิดปกติเลยนะรางสไลด์แบบไม่มีสะดุดไม่มีหักไม่มีงอ
ใช่ค่ะ นี่ ค่ะ ขออนุญาตขึ้นไป test สักหน่อย
คือเวลาเขาโดนเนี่ยเวลาเมื่อเราชนเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อถ้ามันมีชนมารางเวลามันวิ่งอ่ะมันจะปึ๊ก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 
แอร์เป็นแอร์แบบแอร์เพดานให้ปรับอุณหภูมิได้ ป้องกันการดีดไหมลองดูไหม
นะ
<laughs> ไม่ทำป้องกันค่ะ
แต่คือต้องขวางระหว่างขวางครับผม
โอเค ก็เมื่อกี้นิ้งไม่ได้ออกแรงเยอะนะนิ้งก็คือกันไว้นิดนึง ก็มีฝืนนิดนึงแสดงว่าไม่เจ็บ
ครับ
รู้สึกได้เลยว่าไม่เจ็บแต่ไม่ต้องลองใหม่นะ
โอเค ท้ายเขาก็จะน่ารักนะข้างหลังก็พับได้ครับ
พับเรียบเก็บไปได้หมดเลยว่าปูนอนได้ พับอิสระได้
เนี่ย ผมบอกงี้ใครหาอยู่นะเช่นเดิมครับ
ใช่ค่ะ นั่งด้วยนี่อยู่ไม่นาน
ฮุนไดสตาเรีย นะผ่อนอยู่ประมาณ 20,000
ค่ะ ความกว้างของกระจกอ่ะมันเลื่อนเปิด มันไม่ได้สไลด์ลงข้างล่าง
แล้วที่สำคัญรถเข้าสู่ทุกระยะนี่
ขออีกรอบ นี่
เดี๋ยวนี้
สนุกสนุกชอบค่ะ
เราลองขับมาหลายรอบแล้วเดี๋ยวเราลองไปขับ HYUNDAI Staria คันนี้กันว่าการขับขี่เป็นไงบ้าง ขึ้นมาแรกก็คือจับถนัดมือมาก multifunction ซ้ายขวานะครับมี paddle shift นะครับเนื้อที่ข้างหน้าเหลือกว้างมากที่ความเอกลักษณ์คือขับหรือไม่คุ้นเลยเพราะอะไรนะเกียร์หาย
ค่ะ <chuckles>
อ๋อเขาแค่กดแค่ D ก็เดินหน้าได้แล้ว
ค่ะ ก็คือรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัติ
นะ
8 speed นะคะ
ครับผม
แล้วก็เป็นแบบปุ่มกดหรือว่า
เนี่ยถอยหลังก็กด R ก็ถอยหลังแล้ว
ใช่ค่ะก็
กด N ก็คือว่างเลยกด P ก็ล็อกเลย
ดีค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ
นะโอ้โหแบบไม่ต้องมานั่งแบบมาใช้คงเชนเกียร์อะไรแล้วนะคันนี้ถือว่าเป็นรถที่จะขับดีที่ช่วงล่างนิ่งมากเลยนะ
ถูก ความทันสมัยของเขาเนี่ยก็จะได้เรื่องของหน้าจอ touch screen นะคะ ขนาดใหญ่เลย 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay นะคะ Android Auto แบบ
ครับ
Wireless ด้วยไม่ต้องใช้สายค่ะ ตัวแอร์เนี่ยปรับตรงนี้นะคะ ใช้งานง่ายค่ะ มีตัวกล้องให้ด้วย กล้องหลังเผื่ออยากดูว่า เฮ้ย ใครตามมามั่งไหมอะไรเงี้ย เพราะว่ารถเรามันคันใหญ่ คนขับจะมอง
มีใครสะกดรอยตามไหมอ๋อมีนี่ว่า
<chuckles> เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 ลิตร VG Turbo ด้วยนะคะสำหรับแรงม้าคันนี้นะคะ อยู่ที่ 177 แรงม้า
รอบแบบวิ่งแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างนี้เลยนะ
แรงบิดเขาเยอะนะ แรงบิด 431 นิวตันเมตรนะ ไปแล้วค่ะ ยาวแล้วค่ะ
โอ้
ดูเข็มเดินไม้ด้วยนะคะแต่กล้องเรานะคะพี่ตั้มเขาจะสไลด์อยู่แล้วมันเป็นรถตู้พี่ใจเย็น
อ๋อเหรอ แต่รถมันขับดีมากปื๊ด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 คืออารมณ์แบบไม่ได้ขึ้นหวือหวานะแต่ไปเรื่อยๆปื๊ดเหมือนว่าเครื่องบินกำลังบินขึ้นนะครับผม
โอเค สวย ใช่ ค่ะ โอ้โหเรียกแบบขึ้นบินกันเลยนะแล้ว
และที่สำคัญนะไม่มีใครให้ดอกเบี้ยถูกกว่าตั้มแน่นอนตั้มให้ดอกเบี้ยถูกที่สุดด้วย
โอ้โห เนี่ย
HYUNDAI STARIA 2.2 S นะครับเป็นดีเซลนะปี
ใช่ค่ะ
2021 จบ 2022 สมัยนั้นออกห้างนะ 1,729,000 บาทวันนี้นะครับรถบ้านพลอยขวัญขายเพียง
ค่ะ ค่ะ
1,099,000 บาทยางใหม่4เส้นเลยนะเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับเช่นเดิมครับลูกค้านะที่มีบัตรวีซ่ามาสเตอร์อีออนอีซี่บายหรือผ่อนบ้านผ่อนรถเฮ้ยน้องเห็นที่นี่เขาบอกว่าใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกยังไงแค่ท่านมีสิทธิ์แค่นี้ครับท่านสามารถมาเช็คสิทธิ์กับตั้มได้ว่าท่านได้สิทธิ์ท่านขับรถกลับบ้านโดยใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว
โครงสร้าง ใช่ค่ะ นี่ คุ้มค่ะ ค่ะ ค่ะ ยืนยัน
ไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ confirm ว่าแคมเปญนี้ทำได้จริงนะเราไม่มีการโมเมเลยนะเพราะว่าแคมเปญนี้มาจากแบงก์ใหญ่เลยนะคะ
ครับ แล้วถ้าไม่ได้ล่ะไม่ได้สิทธิ์ไม่เป็นไรครับยื่นเอกสารได้
ใช่ค่ะ
นะเหมือนกันจัดได้ทุกอาชีพนะมีปัญหาโทรหาผมก่อนได้ครับปรึกษาฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายลูกค้าที่เป็นสลีปเอาสลีปมาแลกคูปองน้ำมัน
นี่ โอ้โห ค่ะ
1,000 บาทด้วยนะครับ
ใช่ค่ะหรือว่าเจ้าของกิจการท่านใดนะสนใจหรือว่ารถครอบครัวท่านใดเอาไปใช้ในหน่วยงานก็ได้ใช้ในครอบครัวก็ได้นะคะคันนี้นั่งได้11ที่นั่งรับรองว่าคุ้มแน่นอนผ่อนประมาณเท่าไหร่นะคะพี่
ครับ 20,000หน่อยๆ
20,000 หน่อยๆนะคะ
เพิ่มไม่ถึง 20,000 ด้วย
ไม่ถึงด้วยนะแล้วก็คันนี้นะถ้าสนใจนะติดต่อเข้ามาเลยที่
ครับผม
0994082222 หรือคอมเมนต์มาหรือว่าทักแชทแอดมินมาได้เลยโทรหาพี่ตั้มได้โดยตรงค่ะ
0911202384 หรือเข้าไปดูในไลฟ์สดเรานะครับเรามีไลฟ์สดหลายช่วงหลายเวลา
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็หลายแพลตฟอร์มด้วยนะคะมีทุกแพลตฟอร์ม
นะ ถูกต้อง
search คำเดียวรถบ้านพลอยขวัญนะคะ
ครับ ลูกค้าที่วันเกิดว่าที่บ้านไม่มีใครให้ของขวัญวันเกิดให้นึกถึงผมไว้นะครับมาซื้อรถกับตั้มให้ของขวัญชิ้นใหญ่มาก
ค่ะ ใช่ สามารถดูรถของเราได้อีกนะมีมากกว่า300คันที่ www.rotbanploikhwan.com ค่ะ
ครับ ครับผม